พลังงานเนี่ยเป็นหัวใจหลักเลยในการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมหรือว่าเรื่องของการผลักดันเรื่องของเศรษฐกิจ
คนที่มองระยะยาวและมอง stability ของการไฟฟ้า แล้วมองว่า EDL-Gen เนี่ยในที่สุดแล้วก็ตอบสนองนโยบายของรัฐบาล ขายไฟในประเทศ ขายไฟต่างประเทศ
เราเป็นผู้ผลิตรายหลักที่ support พลังงานให้กับสปป.ลาวครบแล้วก็เพียงพอแล้วนะเราก็จะมุ่งเน้นที่จะนำไฟตัวนี้ไปแชร์กับทางภูมิภาค
ธุรกิจโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำมีความสวยงามตรงที่การใช้น้ำแล้วไปผ่านกระบวนการผลิตก็สามารถสร้างกระแสไฟฟ้าขึ้นมาได้และพอขายก็จะมีกระแสเงินสดเข้าบริษัทอย่างสม่ำเสมอตัวนี้ถือว่าเป็นความสวยงามของเขาเลยนะครับวันนี้ผมอีกวันพจน์จากเพจถามอีกกับอิกเชิญทุกท่านมาทำความรู้จักกับบริษัทชั้นแนวหน้าและเป็นเมกะเทรนด์ของสปป.ลาวครับ บริษัทนี้มีชื่อเต็มๆว่าบริษัทผลิตไฟฟ้าลาวมหาชนหรือ EDL-Gen ครับก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2010 เป็นหนึ่งในบริษัทพลังงานไฟฟ้ารายใหญ่ของสปป.ลาวดำเนินธุรกิจผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าโดยเน้นไปที่โรงไฟฟ้าพลังงานน้ำครับปัจจุบัน EDL-Gen มีโครงการโรงไฟฟ้าที่เปิดดำเนินการแล้ว 27 โครงการรวมกำลังการผลิตไฟฟ้าติดตั้งทั้งหมด 1,683 เมกะวัตต์นับว่าเป็นหนึ่งในโรงไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนเลยครับมีส่วนแบ่งกำลังการผลิตไฟฟ้าในสปป.ลาวประมาณ 17%
10 ปีนะครับที่ผ่านมาตัวของ EDL-Gen เองเนี่ยหน้าที่หลักเลยก็คือเป็นตัวผลิต กระแสไฟฟ้าให้กับทางภายในประเทศนะครับการไฟฟ้าลาวและก็การไฟฟ้าลาวก็จะไปเป็นผู้จำหน่ายให้กับทาง End User ภายในประเทศ ธุรกิจอย่างที่2ของ EDL-Gen ก็คือเราจะเข้าไปร่วมลงทุนกับบริษัทผู้ผลิตไฟฟ้าเอกราชรายอื่นหรือว่าเราเรียกว่าเป็น IPP นะฮะธุรกิจอย่างที่3ของตัวบริษัทเองก็คือ Operation and Maintenance นะสำหรับบรรดาโรงไฟฟ้าต่างๆที่อยู่ภายในประเทศสปป.ลาวนะ
นอกจากนี้ผู้บริหารยังคงมีความมุ่งมั่นในการสร้างผลตอบแทนอย่างยั่งยืนให้กับผู้ถือหุ้นด้วย จุดเด่นที่น่าสนใจคือทั้ง 3 ธุรกิจของ EDL-Gen เนี่ยนะครับก็เกี่ยวข้องกับการผลิตกระแสไฟฟ้า แล้วก็ถือว่าเป็นเมกะเทรนด์ของสปป.ลาว เรื่องนี้มองได้ 2 มุมครับ ด้านแรกความต้องการในการใช้พลังงานไฟฟ้ายังคงเพิ่มมากขึ้นก่อกระแสการเติบโตไปพร้อมกับตัวเลขเศรษฐกิจที่ขยายตัวเพิ่มมากขึ้น ในขณะเดียวกันชีวิตของคนรุ่นใหม่อย่างพวกเรานะครับก็ใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เยอะมากๆนั่นหมายความว่าความต้องการในการใช้ไฟฟ้ามีแต่จะเพิ่มมากขึ้นในอนาคตนะครับในขณะที่อีกด้านหนึ่งสปป.ลาวเองนั้นถือว่าเป็นประเทศที่มีศักยภาพในการผลิตกระแสไฟฟ้าอย่างมากเลยทีเดียวครับ เนื่องจากว่าภูมิประเทศของสปป.ลาวส่วนใหญ่เป็นภูเขาสูงแล้วก็มีแม่น้ำโขงไหลยาวจากภาคเหนือของประเทศไปสู่ภาคใต้ทำให้เหมาะกับการพัฒนาโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำเพราะว่าตามธรรมชาติน้ำจะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำข้อมูลที่น่าสนใจคือสปป.ลาวเป็นประเทศที่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้มากกว่าความต้องการใช้ของประเทศครับในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านเช่นไทยกัมพูชาเมียนมาเวียดนามมีความต้องการใช้ไฟฟ้ามากกว่าที่ผลิตได้ด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นไม่แปลกที่ปัจจุบันสปป.ลาวส่งออกกระแสไฟฟ้าคิดเป็นสัดส่วนมากถึง 60% ของกำลังการผลิตและเป็นหนึ่งในรายได้หลักที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศครับ แล้วก็ผลักดันอย่างเต็มที่อยากให้สปป.ลาวนั้นเป็นผู้นำการผลิตพลังงานสะอาดที่ยั่งยืนและมั่นคงในภูมิภาค
ข้อมูลปัจจุบันที่มีเรามี potential สำหรับ 30,000 เมกะวัตต์ ประชาชนลาวเองใช้เองภายในนะอยู่ที่ประมาณ 5,000 อย่างมากสมมุติว่าถ้าเพิ่มขึ้นไปโดยสภาพเศรษฐกิจ สักเป็น 11,000 นะในอนาคต มันก็ยังเหลืออยู่ดี ปัจจุบันนี้ที่มี MOU ในระดับรัฐบาลนะฮะก็เป็น framework ไว้ก็อยู่ที่ประมาณ 20,000 เมกะวัตต์นะ 20,000 เมกะวัตต์เนี่ย 9,000 เมกะวัตต์จะเป็น export มาที่ไทยนะครับแต่ว่าส่วนอีก 11,000 เมกะวัตต์เนี่ยก็จะเป็นกัมพูชากับเวียดนาม ซึ่งบรรดาประเทศเหล่านี้ก็มีความต้องการนะฮะถ้าอย่างนั้นนะถ้าจะมองว่าประเทศลาวนะเป็นผู้ผลิต แล้วก็แชร์เรื่องของ energy เรื่องของพลังงานตัวนี้ให้กับประเทศเพื่อนบ้าน ก็เหมือนกับว่าเป็นแบตเตอรี่ที่จ่ายไฟให้กับส่วนอื่น
และนั่นคือโอกาสในการเติบโตของบริษัท EDL-Gen ครับพอไปดูไส้ในจะเห็นว่าโครงการของ EDL-Gen นั้นแบ่งเป็น 2 ประเภทด้วยกันครับ รูปแบบแรกคือโครงการที่ EDL-Gen เป็นเจ้าของ 100% จำนวน 11 โครงการกำลังการผลิตไฟฟ้าติดตั้ง 699 เมกะวัตต์และอีกหนึ่งประเภทคือการที่เข้าไปร่วมทุนกับผู้ผลิตไฟฟ้าอิสระหรือ IPP อีก 16 โครงการมีกำลังผลิตไฟฟ้าติดตั้งตามสัดส่วนการถือหุ้น 984 เมกะวัตต์ครับ
ข้อดีมันก็คือเราไม่ต้องรอ ความสามารถภายในของเราเองที่จะไปพัฒนาเราสามารถพัฒนาไปร่วมกันเลยนะครับถ้าอย่างนั้นนะการพัฒนาแล้วก็การเติบโตนะก้าวกระโดดนะครับจะไปสามารถไปเร็วมากอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองก็คือมันจะเป็นการแชร์โน้ตฮาวนะฮะเรื่องของ experience เรื่องของนวัตกรรมต่างๆที่อยู่จากข้างนอกนะเรายินดีที่จะแชร์แล้วก็รับเข้ามาเพื่อมาช่วยกันพัฒนาให้ศักยภาพในการผลิตใช้ทรัพยากรในประเทศนะให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น
โอเคพอจะเห็นภาพของ EDL-Gen แล้วนะครับไปวิเคราะห์กันหน่อยครับความเห็นของถามอีกกับอิกครับจะเห็นว่า EDL-Gen นั้นมีจุดแข็งแล้วก็มีจุดเด่นเยอะแยะมากมายเริ่มต้นตั้งแต่ในภาพใหญ่ที่ธรรมชาติของธุรกิจโรงไฟฟ้าก็จะมีรายได้แล้วก็กระแสเงินสดเข้าบริษัทอย่างสม่ำเสมอนอกจากนี้นะครับรูปแบบในการดำเนินธุรกิจนั้นถือว่ามีความเสี่ยงต่ำมากๆถามว่าเพราะอะไรครับส่วนหนึ่งเป็นเพราะมีการล็อกสัญญาระยะยาวกับผู้รับซื้อไฟครับ ข้อสังเกตที่น่าสนใจคือ EDL-Gen ทำสัญญาซื้อขายไฟกับทั้งบริษัทแม่คือ EDL กฟผ.ของประเทศไทยและ EDC ครับซึ่งเป็นสัญญาซื้อขายไฟระยะยาวไปฟังความเห็นของที่ปรึกษาการเงินชั้นแนวหน้าจากบริษัททวินพายกรุ๊ปกันบ้างครับ
จะดูได้เลยว่าสัดส่วนที่เขาขายให้ EGAT สูงถึง 42% อีกประมาณ 3% ขายให้ Electricity du Cambodge ซึ่งเป็นของกัมพูชา และก็ที่ 55% เป็น EDL สัดส่วนพวกนี้ของ EDL ผมคิดว่าต่อไปจะลดลง เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ถือหุ้นใหม่ ที่มีศักยภาพติดต่อทางเวียดนาม และอาจจะติดต่อเจรจาขายไฟให้เวียดนามได้ ก็จะเพิ่มสัดส่วนของ EVN ขึ้นมา
นี่ถือว่าเป็นความสวยงามของธุรกิจโรงไฟฟ้า และยิ่งธุรกิจโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำเป็นพลังงานสะอาดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นควรจะต้องส่งเสริมอย่างเต็มที่ แต่ด้วยภูมิประเทศของสปป.ลาวเอง ตรงนี้มีส่วนช่วยในการลดความเสี่ยงในการดำเนินธุรกิจด้วยนะครับ
ถ้ามองประเทศสปป.ลาวโดยรวมเนี่ยในแง่ของลุ่มน้ำโขงเนี่ยเขามี catchment area อยู่ที่ 25% แปลว่าในลำน้ำโขงทั้งหมดเนี่ย catchment area อยู่ในสปป.ลาว 1 ใน 4 flow ลงลำน้ำโขงเนี่ยสปป.ลาวเนี่ย contribute 35% ความหมายของ contribute 35% ก็คือเป็นต้นน้ำของลำน้ำโขง 35% แปลว่าเป็นต้นน้ำ 35 แต่ catchment แค่ 25 ที่เหลือน้ำก็ต้องปล่อยทิ้ง downstream ซึ่งส่วนนี้นี่แหละก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การทำเขื่อน ที่เขาเรียกว่าบางทีround the river พลังงานน้ำตกอะไรเนี่ยมันเป็นอะไรที่สามารถทำได้ เพราะว่าถ้าไม่ทำก็คือปล่อยทิ้ง
ความโดดเด่นข้อที่ 2 คือความต้องการในการใช้กระแสไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆทำให้เป็นโอกาสในการเติบโตของ EDL-Gen ครับ
ความต้องการพลังงานไม่เคยลดน้อยลง มีการเติบโตทุกๆปี แต่ว่าจะเติบโตในจังหวะที่มากหรือว่าจังหวะที่น้อยภายในประเทศก่อนนะครับ สูงถึง 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็มีนะครับ แต่ว่าอย่างปีล่าสุดในปี 2010 เนี่ยตัวเลขสถิติก็อยู่ที่ประมาณโตขึ้นประมาณ 18% นั่นคือความต้องการใช้พลังงานภายในประเทศลุ่มแม่น้ำโขงหรือ GMS Country หรือว่า CLMVT อย่างเงี้ยความต้องการอย่างต่ำพลังงานก็เป็นหลักแสนแสนเมกะวัตต์ แต่ว่าศักยภาพในการพัฒนาของสปป.ลาวนะครับเท่าที่สำรวจแล้วก็ยืนยันกันมาแล้วนะมีศักยภาพในการพัฒนาหลักๆเลยก็คือเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำเนี่ยสามารถผลิตได้ถึง 30,000 เมกะวัตต์
นั่นหมายความว่าศักยภาพในการผลิตของ EDL-Gen นั้นคงมีโอกาสเติบโตได้อีกเยอะเลยทีเดียว เพราะขนาดว่าผลิตเต็มที่แล้วนะครับยังไม่มากพอต่อความต้องการในการใช้กระแสไฟฟ้าในภูมิภาคอาเซียนเลยครับ ตอนนี้มีผู้ถือหุ้นใหญ่คือ EDL ซึ่งก็มีกระทรวงการเงินถือหุ้น 100% นอกจากนี้ยังมีบริษัทพงทรัพย์ทวีบริษัทยักษ์ใหญ่ในสปป.ลาวและกลุ่มบริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีถือหุ้นใหญ่ครับ การที่รัฐบาลสปป.ลาวและบริษัทเอกชน big name ทั้งในไทยแล้วก็สปป.ลาวเข้าไปถือหุ้นอยู่สะท้อนให้เห็นเลยนะครับว่าบริษัทนี้มีความมั่นคงและมีเสถียรภาพด้วยครับแต่อย่างไรก็ตามครับอีกมุมหนึ่งนะการที่รัฐบาลสปป.ลาวเนี่ยเข้าไปถือหุ้นเนี่ยจะมีข้อดีในทางอ้อมด้วยครับเพราะเขาต้องมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆซึ่งถือว่าเป็นการสนับสนุนทำให้การทำธุรกิจของ EDL-Gen นั้นมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นในระยะยาวด้วยครับ
ทางสปป.ลาวมีวางโครงข่าย backbone ของการจำหน่ายไฟในประเทศและไปต่างประเทศไว้ระยะหนึ่งแล้ว และเป็นสายส่งพลังงานสูง 500 kV มันจะเป็นสายส่งที่จากเหนือไปจดใต้ แล้วจากออกไปตกเนี่ยก็ทางบ้านเรามาตรงหนองคายมาตรงอุบลนะครับ แล้วภาคเหนือ แล้วก็ไปโผล่ทางเวียดนาม หรือว่าเหนือไปใต้ก็จะไปโผล่กัมพูชา อันนี้จะทำให้การส่งไฟในลาวต่อไปจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น มันจะ connect ที่เขาบอกว่าถ้าเกิดทางด้านเหนือขาดน้ำผลิตไฟไม่ได้ หรือว่าด้านใต้มีน้ำไม่พอผลิตไม่ได้เนี่ย การ connect เนี่ยมันจะเอาน้ำจากด้านภาคเหนือเนี่ยส่งให้ภาคใต้ มันก็จะไปตอบโจทย์ domestic demand ของ EDL-Gen มากขึ้น
จากภาพนี้จะเห็นว่า EDL-Gen มีสินทรัพย์เติบโตอย่างสม่ำเสมอ ในขณะที่รายได้ก็มีแนวโน้มเติบโตดี มีความผันผวนต่ำมาก สะท้อนให้เห็นว่าผู้บริหารบริหารจัดการดีมากครับ และแทบจะไม่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด -19 เลยครับ
ถ้าเกิดมีการล็อกดาวน์เกิดขึ้นอย่างเงี้ยคนไม่ได้ไปทำงานแต่ว่าคนก็อยู่บ้านนะคนไม่ได้ไปใช้ไฟอยู่ที่ทำงานแต่ว่ากลับมาใช้ไฟอยู่ที่บ้านเพิ่มขึ้นนะจากนั้นโดยรวมแล้ว ทำไมตัวเลขสถิติมันออกมาว่าปี 2020 เนี่ยพลังงานการใช้พลังงานมันเยอะ กว่าปี 2019 แต่ว่าก็ยอมรับนะครับว่าโควิดมันกระทบเศรษฐกิจมันก็เลยเป็นทางอ้อมนะเป็นโดยรวมเรื่องของศักยภาพในการใช้จ่ายใช้เงินหรือว่านโยบายในการที่จะผ่อนผันหรือว่ายืดระยะเวลาในการชำระค่าไฟอย่างเงี้ยมันอาจจะกระทบเรื่องของตัว liquidity ในช่วงระยะสั้นนะครับ
ข้อดีอย่างหนึ่งคือรัฐบาลสปป.ลาวนั้นผลักดันแล้วก็ชูให้ธุรกิจโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำเป็นธุรกิจเรือธงของประเทศนั่นหมายความว่าธุรกิจนี้มีโอกาสเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคตนะครับเพียงแต่ว่าตามธรรมชาติของการลงทุนธุรกิจโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำเนี่ยในช่วงแรกๆจะต้องมีการลงทุนสูงพอสมควรนะครับนั่นหมายความว่าการวางแผนทางการเงินระยะยาวเป็นสิ่งที่จำเป็นมากครับ
และมองไปข้างหน้าอีก 10 ปีข้างหน้านะครับเราก็เห็นว่า โอกาสในการเติบโตของทาง EDL-Gen ซึ่งโปรเจกต์ส่วนใหญ่นะเราอยู่ในช่วงในการพัฒนาก่อสร้างนะครับซึ่งมี detail แล้วก็มีการดำเนินการไปที่ ชัดเจนนะฮะแล้วก็อยู่ในช่วงที่กำลัง transfer ตัว asset ดังกล่าวนะจากบริษัทแม่จาก EDL แล้วก็มีหุ้นบางตัวหุ้นใน IPP บางตัวที่จะ transfer แต่งั้นในช่วงอีก 10 ปีข้างหน้าไปจนถึงปี 2030 นะอยู่ใน Projection ของเรานะเราจะโตขึ้นอีกสักประมาณ 752 เมกะวัตต์ ซึ่งออกมาจาก 2 ส่วน ส่วนที่จะเป็น asset transfer ซึ่งเป็นเขื่อนไฟฟ้าที่เรา operate เอง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นหุ้นที่เราไปลงในตัวโรงไฟฟ้าอื่น หรือว่า IPP อื่นนั่นเอง
จะเห็นว่า EDL-Gen นั้นมีแผนในการเติบโตชัดเจนมากๆนะครับในขณะเดียวกันครับตอนนี้ EDL-Gen นั้นก็อยู่ในช่วงของการระดมทุนผ่านหุ้นกู้เพื่อเป็นการปรับโครงสร้างทางการเงินให้มีสถานะทางการเงินที่แข็งแรงมากขึ้นไปฟังความเห็นจากที่ปรึกษาทางการเงินกันครับ
ตอนนี้เนี่ยหุ้นกู้ที่ออกเนี่ยปีนี้จะมีดีลประมาณ 5,000 กว่าล้าน ใน 5,000 กว่าล้านเนี่ยเงินส่วนที่เก็บไว้ส่วนหนึ่งเนี่ยจะนำไปชำระ corporate loan อะไร ก็เลยอยากจะมา refinance หุ้นกู้ตัวนี้ออกไปอีกระยะหนึ่งนะฮะก็เลยมองว่า tap ไทย bond market อีก เพราะว่าเท่าที่ผ่านมา performance ของบริษัทในแง่ของการจ่ายดอกเบี้ยหรือว่าออกหุ้นกู้เนี่ยก็เป็นที่ยอมรับของตลาดไทย ก็เลยคิดว่าตัวบอลตรงนี้จะมารีไฟแนนซ์แล้วก็คิดว่าจะออกแบบ 3 ปี เพราะตอนนี้ความต้องการของตลาดเป็นประมาณ 3 ปี ก็คือครบสัญญาก็ได้ตามนั้น แล้วทำไมออกหุ้นกู้ระยะสั้นในช่วงนี้ก็ทราบว่าดอกเบี้ยเป็นขาขึ้น เพราะฉะนั้นผู้ลงทุนก็อาจจะอยากได้หุ้นกู้ที่ระยะสั้นหน่อย เพราะเผื่อพอหุ้นกู้ครบกำหนดแล้วก็สามารถไปหาอะไรที่ผลตอบแทนสูงขึ้นได้
หุ้นกู้ชุดนี้เป็นสกุลเงินบาทครับเหมาะสำหรับนักลงทุนท่านไหนที่กำลังมองหาโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนอย่างสม่ำเสมอ และก็เติบโตไปพร้อมเมกะเทรนด์เติบโตไปพร้อมกับเศรษฐกิจทั้งในสปป.ลาวและก็เศรษฐกิจของภูมิภาคอาเซียนและที่สำคัญก็เป็นการส่งเสริมพลังงานสะอาดด้วยนะครับ
เราก็มองที่ High Net Worth Individual นะครับ ผมมองอย่างนี้ครับว่าใน Space ของ Rating เนี่ยนะฮะ มันไม่ค่อยมีเรื่องของการไฟฟ้า เพราะฉะนั้นการไฟฟ้านี่เป็นอะไรที่ลงทุน long term แล้วก็เรื่องของเขื่อนเนี่ย ส่วนใหญ่การใช้เงินหนักแรกๆจะเป็นเรื่องของการก่อสร้าง แต่เรื่องของการดำเนินการเนี่ยจะใช้เงินน้อย เพราะฉะนั้นถ้ามองไปความเสี่ยงตามระยะเวลาจะเหมือนกับว่าลดลง คือตอนสร้างเขื่อนความเสี่ยงก็มากขึ้นมาหน่อย แต่พอสร้างเสร็จและดำเนินการเนี่ยเรื่องของการเปิดปิด turbine อะไรเนี่ยมันจะไม่เหมือนพลังงานอย่างอื่น เพราะฉะนั้นคนที่มองระยะยาวและมอง stability ของการไฟฟ้า แล้วมองว่า EDL-Gen เนี่ยในที่สุดแล้วก็ตอบสนองนโยบายของรัฐบาล เรื่องการที่ว่าขายไฟในประเทศ ขายไฟต่างประเทศนะฮะเป็นคนที่อยากมองอะไรที่ stability และมองพลังงานสะอาด
ฟังดูแล้วมีข้อดีมากมายแต่ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันครับเช่นความเสี่ยงจากภัยธรรมชาติความล่าช้าของโครงการการพึ่งพิงการขายไฟฟ้าให้กับผู้รับซื้อ ยังไงก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตามช่องทางเหล่านี้ก่อนการตัดสินใจในการลงทุนครับ นี่นะครับคือข้อมูลที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์หรือว่าชื่นชอบยังไงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย YouTube อย่าลืม Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยครับอย่าลืมนะครับว่าเริ่มต้นวันนี้ดีที่สุดขอให้ทุกท่านโชคดีและขอให้มีเสรีภาพในการใช้ชีวิตนี่คือถามอีกกับอิกกับผมอิกบรรพตธนาเพิ่มสุขวันนี้สวัสดีครับ